สวัสดี FC ทั้งท่านหญิงและก็ท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ สวัสดีพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคย คลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอแล้วก็ ประกาศรับซื้อเหรียญ สำหรับคลิปนี้ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ฮะ นี่คือเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา 5 บาทพญาครุฑ หรือที่เราเรียกกันว่า 5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนั่นเองท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิต ออกมาจาก โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลนะฮะ วงขอบนอก เรียบ เหรียญรุ่นนี้ไม่มีเฟืองจักร เชื่อว่าหลายๆคนคงจะพอสังเกตรู้แล้วเนาะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ราวๆ27 มิลลิเมตร ขนาดน้ำหนักก็อยู่ที่ 9 กรัม ประมาณนี้นะฮะวันที่ประกาศ ใช้จริงๆก็คือวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2516 คือหน้าเหรียญเนี่ยเขียน ปีพ.ศ. 2515 นะฮะแต่วันที่ประกาศออกใช้จริงนี่ก็คือปีพ.ศ. 2516 ส่วนทางด้านจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าล้านเหรียญนะท่านผู้ชมถือว่าผลิตออกมามากฮะ ลวดลายด้านหน้าของเหรียญท่านผู้ชมฮะกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพฉลองพระองค์คลุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ส่วนด้านหลังนั้น ท่านผู้ชมฮะเป็นรูปกลางเหรียญฮะเป็นรูปพญาครุฑ รูปพญาครุฑอยู่กลางเหรียญ ใกล้เท้าอุ้มครุฑดังกล่าวท่านผู้ชมฮะ สังเกตดูให้ดีนะมี ลายกนกเปลวเพลิง ประกอบอยู่ทั้งสองข้าง เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะใต้เท้า ของครุฑนะฮะจะมีรูปกนกเปลวเพลิงอยู่ทั้งสองข้าง ส่วนด้านล่างก็ขั้นระหว่างกลางเนี่ยขั้นระหว่างกลางกนกเปลวเพลิงนะฮะมีข้อความบอกราคา 5 บาทประมาณนั้นนะฮะ รัฐบาลไทยพ.ศ. 2515 อยู่ทางด้านขอบเบื้องบน เหรียญ 5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ มีความสวยงามฮะเพราะว่า รอบขอบเหรียญทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะมีเม็ดไข่ปลาเรียงอยู่นะฮะ เม็ดไข่ปลาเรียงอยู่ ที่สวยงามมากป.ปลาคิดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีก ชนิดหนึ่งราคาหนึ่งฮะ เหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะฮะมียอดจำนวนการผลิตออกมามาก มากถึง30 กว่าล้านเหรียญกันเลยทีเดียว ฉะนั้น ในหมู่นักสะสมในวงการนักสะสมเนี่ย ยังบอกว่าหาพบเจอกันได้ง่ายนะฮะในหมู่วงการนักสะสมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมามากออกมาเยอะ สำหรับประชาชนชาวบ้านเนี่ยหรือใครหลายๆคนก็คงจะพูดเสียงเดียวกันว่าหาพบเจอได้ยาก เพราะว่าเราไม่ได้มีอาชีพ เป็นนักสะสมมาตั้งแต่แรกนะท่านผู้ชม ส่วนกลุ่มนักสะสมหมู่นักสะสมนั้นเขาสะสมกันมาตั้งแต่ทีแรกๆฉะนั้น ก็เลยคิดว่าน่าจะหาพบเจอได้ง่ายใน หมู่นักสะสม เหรียญรุ่นนี้นะยังหาพบเจอกันได้ง่าย เพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตออกมามาก ราคาในวงการนักสะสมเนี่ยหรือว่าวงการเหรียญนะที่ซื้อขายกันอยู่เนี่ยเหรียญหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นสมัยก่อนยุคก่อนๆย้อนหลังไปนี่ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะเหรียญหนึ่งก็ อยู่สูงสุดท่านผู้ชมอยู่กันถึงหลัก 200-300 เลยทีเดียวฮะแต่ปัจจุบันวันนี้ ราคานั้นได้ร่วงหล่นลงมา drop ลงมาอย่างชัดเจน ก็ วงการเหรียญ ซื้อขายเหรียญกษาปณ์ฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเมื่อเหรียญไหนเผยโฉมออกมามากๆเนี่ย ราคาก็จะร่วงหล่นเพราะว่าถือว่าหาพบเจอกันได้ง่ายนะฮะฉะนั้นเหรียญ5 บาทครุฑ เก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 อย่างช่องป.ปลาก็รับซื้อปัจจุบันวันนี้นะฮะก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ40 บาท ประมาณนั้นนะ40 บาทเท่านั้นเองเพราะว่า อย่าง ทุกวันนี้ก็ยังมีนักสะสมเนี่ย ส่งแบ่งปันขายให้กับช่องของป.ปลาอยู่เรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นช่องป.ปลาก็สังเกต ดูว่าเหรียญนี้ยังพบเจอกันได้ง่ายราคาก็ยังทรงตัวนะฮะไม่มีการขยับขึ้นหรือว่าถอยหลังลง ใครที่มีนะใครที่มีเหรียญ5 บาท พญาครุฑหรือว่าครุฑเก้าเหลี่ยมนั่นเองเรียกกันง่ายๆเลยเนาะติดปากว่าเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยม ใครที่มีนะฮะ ใครที่มีช่องป.ปลาประกาศรับซื้อ มีเยอะยิ่งดีท่านผู้ชมฮะมีเยอะยิ่งดีช่องป.ปลาประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ราวเหรียญละ40 บาทฮะ อย่างครั้งก่อนเนี่ยมี FC ผู้ติดตามช่องของปอปาฮะก็ส่งมาให้ช่องของปอปารู้สึกว่าจะหลายสิบเหรียญเลยท่านผู้ชมหลายสิบเหรียญเลย ก็ ส่งมาให้ปอปานั้นยินยอมให้ปอปาตรวจสอบ ให้ปอปาตรวจสอบว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ปอปาประกาศรับซื้อหรือเปล่า ก็โชคดีฮะมาประมาณสัก ร่วมเกือบ50 เหรียญฮะ ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ปอปา มองดูแล้วเป็นเหรียญค่อนข้างจะเป็นเหรียญแท้ถึง เกือบ40 เหรียญท่านผู้ชมเกือบ40 เหรียญเลยฮะฉะนั้นใครที่มีเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าเหรียญของท่านนั้นอยู่ในโหมดของเหรียญแท้หรือเปล่าก็ ยินดีนะฮะยินดีหรือว่า จะส่ง ขายกับช่องของปอปายินดีให้ปอปาตรวจสอบเนี่ย ว่าเหรียญของท่านนั้นมีเหรียญแท้เหรียญปลอมปะปนกันอยู่หรือเปล่า หากอยากรู้นะฮะ ก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะ แต่ว่าไม่รับตรวจสอบอย่างเดียวนะท่านผู้ชมก็คือหมายความว่าถ้าเป็นเหรียญแท้พร้อมที่จะขายกับ ช่องของปอปาประมาณนั้นเนาะ เพราะปอปา ยังไม่มีขีดจำกัดว่าส่งมาตรวจสอบแล้วจะต้องแบบเหรียญของท่านแท้ปลอมเท่าไหร่แล้วส่งคืนนะไม่รับตรวจสอบเฉยๆนะฮะก็คือหมายความว่าถ้าท่านยินดีพร้อมขายหากเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญแท้คือถ้าไว้ใจช่องของปอปาให้ปอปาตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเหรียญไหนเป็นเหรียญแท้ก็ ขายกับช่องของปอปาเลยอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าเป็นเหรียญปลอมจะรับคืนเราก็จะทำการส่งคืนค่าจัดส่งก็คงต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าของเหรียญเดิมประมาณนั้นเนาะอย่าลืมนะท่านผู้ชมฮะใครที่มีเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยม เก็บไว้เยอะๆมีจำนวนมากๆเนี่ยก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะติดต่อมาเลยปอปารออยู่เนาะสำหรับเหรียญครุฑ9เหลี่ยมหรือใครที่มีเก็บไว้ไม่มากไม่เยอะ แต่อยากจะส่งมาเนี่ยก็ลองไปค้นหาดูคลิปของปอปานะว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญชนิดใดกันบ้าง ชนิดเท่าไหร่เหรียญที่ระลึกเหรียญอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็สามารถส่งมาพร้อมกันได้นะฮะลองไปตรวจสอบคลิปของปอปาดู ท่านผู้ชมฮะเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมเนี่ย มียอดจำนวนการผลิตเยอะก็จริงแต่ปัจจุบันวันนี้ก็หาพบเจอได้ยากตามหมู่ประชาชนชาวบ้านนะฮะ ส่วนนักสะสมก็พอจะมีเก็บกัน บางรายบางท่านเนี่ยน่าจะมีเก็บกันเป็นร้อยๆ200เหรียญเลยทีเดียวเพราะว่าปอปาสังเกตดูที่บางครั้งส่งมาช่องปอปานี่ก็ เป็นครึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชมเป็นครึ่งร้อยแล้ว ฉะนั้น เหรียญนี้อาจจะไม่ได้สูญหายไปสักเท่าไหร่ฮะเพราะว่า เป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาค่อนข้างมากป.ปลาคิดว่าส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่กับนักสะสมหรือว่าชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอน ฉะนั้นใครมีก็สามารถติดต่อนะฮะติดต่อมาทางไลน์หน้าจอ เพิ่มเพื่อน ทางด้านไลน์หน้าจอได้เลยนะฮะใครที่ทำไม่เป็นก็ให้คนข้างบ้านหรือว่าลูกๆหลานๆนั้นทำให้ฮะเพราะว่ามีหลายคนอยากขายเหรียญแต่ว่าทำลายเข้าลายไม่เป็น ก็ลองดูก่อนนะฮะใช้ความสามารถทางด้านนั้นก่อนเนาะ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณคงจะ ลาแฟนๆรายการไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ